วันพระ เรื่อง สมาธินำไปสู่การรู้ธรรมเห็นธรรม สมาธิ สัมมาสมาธิของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติเพื่อมุ่งให้จิตสงบเป็นสมาธิ มีสติปัญญารู้ธรรมเห็นธรรมตามความเป็นจริง ตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้า การรู้ธรรมเห็นธรรมนี่ รู้เห็นอย่างไร การรู้ธรรมเห็นธรรมนี่ เราจะสังเกตได้ง่ายๆเช่น อย่างสมมุติว่า จิตของเรามันนึกถึงสิ่งที่เราเคยทำผิด ทำความเดือดร้อนให้แก่ใครต่อใครมา พอมานึกถึงแล้วก็ได้ความรู้สึกขึ้นมาว่า สิ่งนี้มันไม่ดีเราเคยทำแล้ว ต่อมาเราไม่ควรทำอีก อันนี้คือลักษณะการรู้ธรรมเห็นธรรม คือรู้ว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมันผิด เมื่อมันผิดจิตก็ยอมรับ พอยอมรับจิตก็สอนตัวเองว่า เราไม่ควรทำซ้ำอีก แต่การรู้ธรรมเห็นธรรม ในระดับอริยมรรคอริยผลท่านว่ารู้เห็นอริยสัจ ทุกข์สมุทัย นิโรธมรรครู้อนิจจัง ทุกขัง รู้ว่า สรีระยนต์สกลกายของเรานี่เป็นของปฏิกูลน่าเกลียด รู้ว่าเราจะต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายจิตมันยอมรับ อันนี้ก็รู้ธรรม เพราะฉะนั้นที่แน่ๆ ที่สุดที่ควรจะสังเกตก็คือ เมื่อจิตมันปรุงแต่งไป มันนึกถึงสิ่งที่เคยทำผิดต่อพ่อแม่ต่อครูอาจารย์ ต่อบ้านต่อเมือง แล้วมันสำนึกได้ว่า มันเป็นความผิด มันยอมรับแล้ว มันก็เตือนตัวเองว่า ต่อไป ท่านไม่ควรทำอย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่น นายตำรวจท่านหนึ่ง ไปบวชกับหลวงพ่ออยู่ที่วัดป่าแสนสำราญ อำเภอวาริน จังหวัดอุบล ที่วัดนั้นถือหลักการปฏิบัติสมาธิเหมือนกับของเรานี่แหละ พอแกบวชมาแล้ว เขาก็พาแกนั่ง สมาธิ นั่งสมาธิพอจิตสงบได้สมาธิแล้ว แกก็ให้ความรู้สึกขึ้นมาว่า เมื่อก่อนนี้ เราคิดแต่จะฉ้อโกง ช่องโหว่ที่จะทำให้เราฉ้อโกง รีดไถได้มันมีถมเถไป พอเรามาปฏิบัติสมาธิแล้วความรู้สึกอยากจะทำเช่นนั้น มันไม่มี อันนี้ ก็เพราะจิตมันรู้จริงว่าสิ่งที่ทำมาแล้วนั้นมันผิด แล้วมันก็ยอมรับความจริง เมื่อมันยอมรับความจริงแล้ว มันก็ไม่ประพฤติชั่วเช่นนั้นอีก อันนี้คือลักษณะของการรู้ธรรมเห็นธรรม โอวาทธรรม หลวงพ่อพุทธานิโย คัดมาจากหนังสือ ฐานิยปูชา พุทธศักราช 2551 หน้าที่ 64 ถึงหน้าที่ 65 ธรรมะ ธรรมทาน อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาสาธุ สาธุธรรม